หลังจากที่เราไปชมทะเลหมอกกันที่สกายวอล์กอายาเวงนะคะ พี่ไอดี้ก็พามากินข้าวค่ะ ที่อยู่ไม่ไกลจากสกายวอล์กอายาเวง อันนี้เป็นข้าวยำนะคะ แล้วก็ของเจมจะเป็นข้าวหมกไก่ค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ เพื่อไปสู้ต่อทั้งวันนะคะ
นี้เราอยู่กันที่น้ำตกเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ที่นี่นะคะ บรรยากาศคือเย็นมาก
โหอันนี้แบบเดินในป่าจริงๆเลยนะ
ว่าเหมือนป่าอเมซอนเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไป
แบบอเมซอนเลยอ่ะ
ที่น้ำตกนะคะ ต้นไม้แต่ละต้นที่นี่นะคะ มีขนาดใหญ่มากๆเลย เหมือนแบบว่าอยู่มานานแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกเฉลิมพระเกียรตินะคะ โดนแมงต่อยด้วย ไม่รู้อะไร นี่ท่วมเยอะมาก
น้ำตกที่นี่สวยมากเลยค่ะ ถ้าไม่ได้มาคงเสียใจแย่แน่ๆเลยค่ะ แต่จะสูงและสวยขนาดไหนนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆไปดูด้วยตาของตัวเองค่ะ มันไม่เหมือนในรูปเลยนะคะ
ไหวไหมไหวไหม เจมลองไปดูดิ ไป เย็นไหม ตู้เย็นอ่ะ มันจะน้ำเย็นมากอ่ะ เย็นจับเลยเนี่ย
ที่นี่บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ยังไม่อยากกลับเลย ต่อมานะคะ พี่ไอดี้พามาตรงสะพานแขวนค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าน้ำตกเมื่อกี้ใช่ไหมมันมันไหลลงจากข้างบนเขาลงมา มาบรรจบ
มาต่อกับสายนี้แต่อันนี้มาจากทางอื่น
มาต่อกับสายนี้ ใช่ อันนี้จะไปลง ลงไปเขื่อนเลยเขื่อนบางรังใช่
ลงเขื่อนนะครับ
อันนี้เป็นด่าน ด่านตรวจคน เข้าเมืองยะลา ไม่เข้าเมืองเบตงสิ
หลังจากเดินเหนื่อยมามากแล้วนะคะ พี่ไอดี้ก็พามากินเฉาก๊วยเบตงค่ะ
คืออะไร
สูตรบ้านตึกนะคะ สูตรดั้งเดิมค่ะ ขนมอันนี้นะคะ จะเรียกว่าขนมด่างนะคะ ถ้าจำไม่ผิด วิธีการกินนะคะ เราจะใส่ เหมือนเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็คล้ายๆซีอิ๊วหวาน ใส่ไปนะคะ รสชาติก็แป้งจะนิ่มๆนะคะ แล้วก็พอกินกับน้ำสองอย่างนี้นะคะ ก็จะ นิ่มๆ หวานๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่เคยกินก็แปลกดีค่ะ
อ๋อ
เป็นไงพี่พี่ติ
บอกกล้องหน่อยว่าดีไหมคะ วันนี้เรามาร้านต้นตำรับ ดั้งเดิม
อันนี้ใบเฉาก๊วยหรือปะ
ต้นเฉาก๊วยครับ
ต้นเฉาก๊วย
นี่คือขั้นตอนการต้ม
อืม ค่ะ
ต้มประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ค่ะ
ต้มเสร็จแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง
ค่ะ
ผ้าขาวสองชั้น
ค่ะ
แล้วก็ใส่ในกระทะ กรองเสร็จใส่ในกระทะเสร็จแล้วก็รอเดือดเดี๋ยวเคี่ยวกับแป้งมันก็ได้แล้ว
อืม แต่อะไรกับแป้งมันนะคะ
แป้งมันอย่างเดียว
อ๋อคือ
แป้งมันละลายน้ำ
แปลว่ามันอร่อยด้วยตัวของเขาเอง
คือตัวของเขาเอง
อืม
คือแป้งมันตัวช่วยทำให้เหนียวให้นุ่มแต่ว่าของบางที่คือจะแข็งไง
ค่ะ ใช่
แต่นี่คือจะเหนียวแล้วก็นุ่มๆอ่าอ่า
ใช่นิ่มๆนุ่มๆตัว เนี่ยอันนี้คือต้มเสร็จแล้วรอให้มันแห้งแบบให้มันแข็ง
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำบ่อน้ำพุร้อนอันนี้อันนี้บ่อต้มไข่บ่อน้ำพุร้อนเบตง ใช่ นี่อันนี้คือ ไก่เบตง โอ้อันนี้เหมือนแบบอยู่เมืองจีนเลยเนาะ ช่วงนี้วันนี้วันศุกร์คนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีด้วยแหละ แต่เราจะไปตรงนั้นเป็นบ่อแช่เท้า แล้วก็บ่อต้มไข่อยู่ตรงนู้น เราจะลองไปดูกัน เราจะไปแช่ไข่กันเดินตรงไหน เดินข้ามไป <laughs> ตอนนี้เราจะไปเอ่อแช่ไข่กัน นะ เธออย่าหิ้วต่ำขนาดนั้นสิ ของกิน
ข้างๆนี่ก็บอกว่า
ลองจับดิ
อืมร้อน
อุ้ยร้อนนะดูแล้วร้อนนะ
ร้อน
เอา
มีควันขึ้นเชียว
บ่อนู้นบ่อบ่อบ่อที่สามเลย
วันที่สาม
อืม
มาวันที่สาม
ร้อนร้อนร้อน
มันน่าจะร้อนอยู่ ร้อน
ก็มันร้อนจน มันแปรสภาพแล้ว
เออเออร้อน
ตรงนี้มันคืออะไร ร้อนตรงนี้คือร้อนใช่ไหม
ก็น่าจะ
เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นร้อนอยู่
หุยนี่เดือดมากอ่ะ
เฮ้ยมีของไก่ผูกไว้
ไม่รู้ทุกคนมันเขาใส่ถุงอย่างนั้นนะ
เออต้มทั้งถุงได้เหรอวะ
เธอมัดดีๆนั้นแต่มันจะตกลงไป
นี่ไงเกี่ยว อ้าวแม่งไม่ค่อยจม นี่
อันนี้ไข่เสียเนี่ยที่มันลอยๆขึ้นมา
เดี๋ยวหยิบขึ้นมานี่เอามาเสร็จ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อน เขากำลังไปเอาไข่กัน ดูซิจะกินได้ไหม คนขายบอกว่า อะไรนะสิบห้านาทีใช่ไหมแต่นี่เจมไม่รอเจมบอกว่า อยากอยากไปกินแล้วอยากกินแล้วอะไรเงี้ย นี่ได้แค่สิบนาทีเองเดี๋ยวลองจะดูว่าเอาขึ้นมาเนี่ย แล้วจะ สุกไหมถ้าแค่สิบนาที อันนี้เป็นบ่อในสุด บ่อในสุดเลยนี่ มันลองแกะดิ สุกจริงปะ
โอเคต้องต้องทางเดียว
อืม
อ๋อเนี่ยใส่ด้วย
เฮ้ยทำไมมันเย็นอย่างเนี้ย
จริงเหรอ
แถมซอสได้ด้วยป่ะ
เขาบอกไปกินตรงแถวร้านเขา
โอ้ยร้อนมากเลยเนี่ย
จริงเหรอ
สุก
เวอร์
เวอร์
แล้วอ่ะจับ
ร้อนอยู่
ไม่ร้อนอะแกะแกะ สิบนาที
ขายอะไร
สุกแล้วเนี่ยเห็นไหมดู
สุก
ไอ้ไข่นกกระทาสุกง่ายอะจ๊ะเขาบอก
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันต่อนะคะ ก็คืออุโมงค์ปิยมิตรค่ะ ติดตามชมกันด้วยนะคะ